สวัสดีค่ะ พ้อกับยายมงยามเช้าอีกแล้วพี่น้อง เมนูของยายมงสิมาเฮ็ดมื้อนี้ สิผัดบักบวบค่ะ นี่ค่ะบักบวบ ฝานหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อย นี่หมูสับค่ะ ผัดใส่หมูสับ ใส่ไข่ ใส่ผักชีจักหน้อยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือกระเทียม แล้วก็พริกหั่นค่ะ นี่ก็คือวัตถุดิบเครื่องปรุงทั้งหลายค่ะพี่น้อง ยายมงก็สิลงมือเฮ็ดเลยค่ะ นี่ค่ะ ดังไฟเตาถ่านคือเก่าล่ะพี่น้อง เมนูบ้านๆ เตาถ่านของเฮาคือเก่า บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง อากาศดีๆ ยามเช้า ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อง น้ำมันลงไปเลยค่ะ กระเทียมลงไปเลยค่ะ ไปผัดให้เหลืองหอมค่ะ ลงไปเลยค่ะ ผัดหมูให้สุกค่ะ ไข่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง ไข่สุกเอาบวบลงไปเลยค่ะ เหยาะน้ำลงนิดหน่อยค่ะพี่น้อง ไฟกล้าเกินค่ะ ปรุงเคียงด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสปรุงรสจ้า น้ำมันหอยลงไปเลยค่ะ ผงชูรสจ้า รสดีลงไปเล็กน้อย น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ พี่น้อง ผัดบักบวบใส่ไข่ใส่หมูค่ะ เมนูแซ่บๆ ง่ายๆ พี่น้อง ใกล้สุกแล้ว บักบวบกำลังสิสุกแล้วค่ะ ผัดหมู ผัดบักบวบใส่ไข่ ใส่พริก พริกหั่นลงไปโรยหน้าจักหน่อยค่ะ เพื่อความเผ็ดกลมกล่อมจักหน่อยค่ะพี่น้อง ต่อไปก็แม่นผักชีค่ะ ผักหอมป้อมล่ะค่ะพี่น้อง บ้านเฮาเอิ้น ลงไปโรยเพื่อความหอมตบท้ายค่ะพี่น้อง ลืมเปิดไฟตั้งโดน ไฟดับค่ะพี่น้อง แล้วแล้วค่ะ ผัดบวบใส่ไข่พี่น้อง ค่ะ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปยายมงก็ยกไปใส่ถาด เทใส่ถาดกินแล้วพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าดีๆ ค่ะ เฮ็ดแนวอยู่แนวกิน แล้วแล้วจ้า คั่วไข่ ไข่ ผัดไข่ใส่บักบวบค่ะพี่น้อง ก็เสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ มาแซ่บๆ ยามเช้านำกันกับยายมงเด้อค่ะพี่น้อง ผัดบักบวบใส่ไข่แซ่บๆ เทลงใส่ถาดเลยค่ะ บวบใส่ไข่ใส่หมูสับค่ะพี่น้อง จ้า แล้วแล้วมาด้วยค่ะพี่น้อง กินผัดบวบใส่ไข่แซ่บๆ ใส่ไข่ใส่หมูสับแซ่บๆ ยามเช้าเด้อค่ะ กับข้าวสวยข้าวหุงฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายมงก็ขอตัวส่ำนี้เด้อค่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามให้ยายมงนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ